มันมีปัจจัยเดียวเลยที่มาคือตอนนี้คือเรื่องของราคาน้ำมัน
ค่ะ
เมื่อราคาน้ำมันสูงขึ้นจากสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยเพราะฉะนั้นทางสภาพัฒน์เขาได้มีการคาดการณ์อยู่ทั้งหมด3 scenario ด้วยกัน
ไม่มีต่ำกว่า100เหรียญนั่นหมายความว่าเราจะอยู่กับน้ำมัน100เหรียญขึ้นไปเลยนะคุณฟาง
ไม่ต่ำกว่า 100เหรียญ ตอนแรกเนี่ยพอออกมาเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณ90ไหมต่ำกว่า100ไม่เลย
ค่ะ ไม่เลย
สมมุติฐานต่ำสุดของสภาพัฒน์เนี่ยก็คือ
ค่ะ
100เหรียญ
แน่นอนว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นมองไปถึงเรื่องของเงินเฟ้อค่าครองชีพที่สูงขึ้นด้วยคุณฟาง
ต่อ2ช่องทาง
ค่ะ
หนึ่งก็คือเงินเฟ้อเนื่องจากราคาน้ำมันส่วนเรื่องการท่องเที่ยวกระทบเพราะอะไรคุณผู้ชมยุโรปปกติก็เป็นตลาดหลักของเราอยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็เผชิญกับเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของราคาน้ำมันสงครามต่างๆมันทำให้เรื่องของ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
supply chain หยุดชะงักเมื่อวานนี้จับมือกันหลายภาคส่วนเลยที่เกี่ยวข้องนะคะออกมาแถลงถึงมาตรการต่างๆทีนี้คุณผู้ชมดูเพราะว่ามันมี
โอ้โฮ อา <chuckles> ค่ะ
scenario ที่พูดถึงอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือว่าที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยชะลอตัวลงกระเป๋าเงินของคุณผู้ชมเงินจากที่เคยมีมากก็จะเหลือน้อยลงมันมีปัจจัยเดียวเลยที่มาคือตอนนี้คือเรื่องของราคาน้ำมัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อราคาน้ำมันสูงขึ้นจากสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยแน่นอนก็หลายๆคนก็บอกว่าต้องเตรียมนะเพราะว่ามันอาจจะสูงปานกลางหรือว่าสูงมาก
ค่ะ
เราก็ต้องเตรียมรับมือเพราะฉะนั้นทาง สภาพัฒน์เขาได้มีการคาดการณ์อยู่ทั้งหมด3 scenario ด้วยกันคุณนินา
โอ้โฮคือระดับไม่มีต่ำกว่า100เหรียญนั่นหมายความว่าเราจะอยู่กับน้ำมัน100เหรียญขึ้นไปเลยนะคุณฟาง
ไม่ต่ำกว่า 100เหรียญ ตอนแรกเนี่ยพอออกมาเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณ90ไหมต่ำกว่า100ไม่เลย
ค่ะ ไม่เลย
สมมุติฐานต่ำสุดของสภาพัฒน์เนี่ยก็คือ 100เหรียญนะคะแน่นอนว่าพอ100เหรียญเนี่ยเขาก็จะคาดการณ์ว่าอ้าวแล้วดีเซลที่ตรึงกันอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ตรึงไว้ที่ 29.99 บาทแล้วบอกว่าไม่เกิน30เนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่นะคะเพราะในเดือนพฤษภาคม
ใช่ค่ะ
คนละครึ่งแล้วนะคะสำหรับดีเซล
ค่ะ
นะที่เคยช่วยเต็ม 100% ไม่ช่วยแล้วนะคะก็จะต้องออกคนละครึ่งกับทางกองทุน100เหรียญน้ำมันดูไบถ้าค่าเฉลี่ยอยู่ที่นี่คาดการณ์ว่าราคาขายปลีกดีเซลจะอยู่ที่33บาทคุณนี่นะ
อืม ค่ะโอ้โฮก็คือเกินกว่าที่ตรึงไว้สำหรับ
นะคะ
GDP ผลกระทบนะคะอาจจะมีผลนะคะทำให้การเติบโตอยู่ที่ 3.5% เงินเฟ้อ 5% นี่คือสถานการณ์ดีที่สุดแล้วนะแต่เป็นตัวเลขที่เราไม่อยากเห็นเลย 5% นี่ถือว่าสูงแล้วนะคะ
สูงแต่ยังไม่หยุดแค่นั้นค่ะเพราะนี่ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุดที่สภาพัฒน์ได้มีการประเมินไว้
ใช่ค่ะ ดีที่สุดแล้ว ค่ะ
อ้าวถ้าหากเลวร้ายลงกว่านี้เล็กน้อยนะคะราคาน้ำมันดิบดูไบจะอยู่ที่125เหรียญตอนนั้นราคาขายปลีกดีเซลจะอยู่ที่40บาท
ค่ะ อ๋อ เราก็ต้องควักเพิ่มเงินช่วยกับกองทุนแล้วล่ะถ้าอย่างงี้
โอ้โหคุณนี่แน่40บาทจะไปได้ไงอ่ะ
40 บาท
คือกำลังคิดอยู่ว่าจะอยู่ได้ไหมอ่ะ
นี่ ขายปลีก40บาท
40บาทเนี่ย
เต็มถังนี่2,000ถึงไหมน่าจะถึงแล้วนะ
ถึง
ถึงแล้วโอ้โฮค่ะ
เกือบถึงนะคะเพราะว่าถังน้ำมันพวกส่วนใหญ่เนี่ยพวกรถกระบะต่างๆเนี่ยก็คือถังน้ำมันจะใหญ่40 บาทเท่ากับว่ามันเกินมา10บาท
ค่ะ เออ อืม ค่ะ
เกิน10บาทได้หมายความว่าคุณนินาออกเอง5 บาทต่อลิตร
อืม ค่ะ
แล้วก็ทางรัฐบาลหรือว่ากองทุนจะช่วยอีก 5บาทต่อลิตร
อืม อืม
แต่จะใช้ได้เท่าไหร่อ่ะเขาบอกว่า3เดือนก่อนเบื้องต้น
ใช่ค่ะ
นะคะในกรณีนี้ถ้าหากราคาน้ำมันขายปลีกดีเซลขึ้นไปถึง40บาทจะทำให้ GDP ไทยเนี่ยที่จากประเมินไว้เนี่ยก็จะเหลือลงมา
ค่ะ
3.2% เงินเฟ้อค่ะ 6.2ค่ะ
โอ้โหคือน้ำมันดูไบนะคะถ้าเราอ้างอิง150เหรียญต่อบาร์เรลสูงสุดที่เราเคยเจอมาช่วงรัสเซียยูเครน
ช่วงเมื่อ
130เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ แต่นี้ถ้าเกิดขึ้นไปอีกคือเราไม่รู้สถานการณ์เขาจะไปยังไงนะคะ
150 ใช่
ราคาปลีกที่เป็นดีเซลคุณผู้ชม46บาท จากที่ตึงตอนนี้30นั่นหมายความว่าบวกขึ้นมา16บาท
ใช่
คนละครึ่งคนละ8บาท
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ GDP จะเหลือแค่ 3% แต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลก็คือเงินเฟ้อเนี่ยจะพุ่งสูงขึ้นไปถึง 7.2%
ตอนช่วงกุมภาพันธ์ตัวเลขเงินเฟ้อออกมาคือประมาณ5แล้วนะคะ 5.2
ขยับไปได้อีกเล็กน้อยแต่นี่คือเขาบอกว่าประเมินใหม่เนี่ยถ้ามันเป็น scenario นี้ร้ายแรงที่สุดเนี่ยเงินเฟ้อจะอยู่ที่
ค่ะ
7.2% โอ้โหมันจะพุ่งสูงขึ้นไปมากเลยทีเดียวนะคะแต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าราคาน้ำมันดิบดูไบเฉลี่ยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงช่วงวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเฉลี่ยไม่เกิน100 ยังอยู่ที่
ค่ะ
94.2% แต่ทุกสำนักพูดเหมือนกันหมดเลยค่ะคุณผู้ชมว่าสถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนถึงแม้ว่าในพื้นที่นะ
ค่ะ
จะสงบจะหยุดจะมีการแพ้ชนะกันไปเป็นที่เรียบร้อยแต่นะคะสถานการณ์ทางเศรษฐกิจเรื่องของการคว่ำบาตรแซงชั่นต่างๆที่มีขึ้นจะยังไม่หยุดเพียงแค่นี้
ค่ะ ใช่ค่ะเขาเรียกว่าสงครามเย็นเลยนะแต่ละฝ่าย
ไปต่อ
อยู่ตรงไหนอย่างไรคุณอยู่ข้างไหนคุณจะต้องมีผลกระทบแน่นอนนะคะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเราจะเจอสถานการณ์ความผันผวนของสินค้าอุปโภคภัณฑ์อย่างเช่นน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นบางตัวอาจจะปรับตัวลดลงแต่แน่นอนว่าจะทรงตัวระดับที่สูงอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะส่วนสถานการณ์น้ำมันต่างๆอันนี้ก็จำลองให้คุณผู้ชมดูโดยทางกรุงเทพธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบดูไบเนี่ยช่วงไหนที่มันขึ้นช่วงไหนที่มันลงอันนี้จะสังเกตได้ก็คือในช่วงของโควิด
ค่ะ ค่ะ
นะคะตั้งแต่มกราคม63นะคะมาจนถึงเนี่ยช่วงนี้ก็คือทุกคนล็อกดาวน์เลย
น้ำมันร่วงมากใช่ค่ะ
หลายประเทศเนี่ยล็อกดาวน์แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นพอหลังจากที่สถานการณ์โควิดดีขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็พุ่งขึ้นสูงขึ้นไปแล้วคุณผู้ชมเห็นกราฟสุดท้ายที่สูงที่สุดแบบนั้นคือเรื่องของรัสเซียแล้วก็ยูเครน
ค่ะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมอาจจะบอกเอ๊ะปักหัวลงแล้วนี่อันนี้คือแค่ชั่วคราวเดี๋ยว
ยัง ไม่นิ่งไม่นิ่ง
ใช่ยังไม่นิ่งนะคะยังมีโอกาสที่จะกราฟขึ้นไปได้อีกก็อยู่ที่พัฒนาการที่เกี่ยวข้องกับการคว่ำบาตรแล้วก็การตึงราคาน้ำมันนี่แหละค่ะว่ามันจะขึ้นไปแค่ไหนแน่นอนว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นมองไปถึงเรื่องของเงินเฟ้อค่าครองชีพที่สูงขึ้นด้วยคุณฟาง
ใช่ค่ะผลต่อเงินเฟ้อนะคะแน่นอนว่าเขาบอกว่าประเมินก็คือราคาน้ำมันที่สูงขึ้นเนี่ยส่งผลกระทบต่อ2ช่องทาง
นี่แหละค่ะ ใช่ ค่ะ
หนึ่งก็คือเงินเฟ้อเนื่องจากราคาน้ำมันส่วนเรื่องการท่องเที่ยวกระทบเพราะอะไรคุณผู้ชม ยุโรปปกติก็เป็นตลาดหลักของเราอยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็เผชิญกับเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของราคาน้ำมันสงครามต่างๆมันทำให้เรื่องของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
supply chain หยุดชะงักแทนที่เขาจะมีสตุ้งสตางค์มาเที่ยวในบ้านเรา ก็ไม่มี
พับแผนไปเลยก็ได้นะ
ใช่แล้วก็กระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยวแต่อย่างไรก็ตามยังประเมิน
ค่ะ ค่ะ
GDP ไทยน่าจะโตมากกว่า 3% คุณนินาโตได้มากกว่า 3% เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่าถ้าต่ำกว่า 3% เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนนะคะ
ก็ใหญ่นะ ใช่ค่ะ
อย่างไรก็ตามยังมีมาตรการต่างๆที่ได้เสนอแล้วก็เมื่อวานนี้เขาคลอดออกมา9มาตรการ grouping มาให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ เรื่องของการจัดการน้ำมันเรื่องของน้ำมันดิบให้สอดคล้องกันในประเทศนี่ก็ไปดูแลเรื่องของพลังงานไปนะคะดูแลแรงงานที่ได้รับผลกระทบนะคะอันนี้สำนักงานประกันสังคมเป็นผู้ดูแลก็ลดการจ่ายชดเชยของแรงงานนายจ้างและลูกจ้างตามมาตราต่างๆทุกมาตราในประกันสังคมนะคะ
นี่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ แล้วก็ดูแลค่าครองชีพผู้มีรายได้น้อยจะพุ่งเป้านะคะไปที่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ13ล้านรายแล้วก็กลุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นวินมอเตอร์ไซค์ต้องใช้หรือว่ารถยนต์สาธารณะ
พี่แท็กซี่
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าทางกลุ่มปตท.ก็เข้าไปร่วมด้วยในการช่วยเหลือนะคะราคา
ใช่
NGV ตึงราคาไว้แล้วก็ก๊าซหุงต้มนะคะก็มีการช่วยเหลือด้วยเหมือนกันสำหรับผู้ที่อยู่โครงการคนละครึ่งพ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะคะก็รับส่วนลดตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากราคาปุ๋ยแพงต่างๆเนี่ยรัฐก็เข้าไปอุดหนุนด้วยถามว่าใช้เงินจำนวนมากน้อยแค่ไหน
ใช่ โอ้
80,000 กว่าล้านนะคะ
ก็สูงนะคะแต่ถามว่าต้องทำไหมต้องทำเขาบอกว่านาทีนี้คือคุณต้องเอาเงินไปให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบแล้วหลังจากนั้นมาตรการถัดไปจะมีไหมในการดึงเศรษฐกิจขึ้นมาอันนี้ต้องทำควบคู่ไปนะคะเขาบอกว่าทำเยียวยาแบบนี้ได้แต่ไม่ได้เรื่อยๆนะเมื่อไหร่จะมีกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาชุดใหญ่สักทีนึงทีมเศรษฐกิจ มีไหมที่แข็งแกร่ง นะคะแบบนี้แหละ
มาดูสำหรับ9มาตรการนะคะที่บอกว่าจะใช้ดูแลประชาชนเนี่ยจะครอบคลุมทั้งหมดคือ40ล้านคน
ใช่ค่ะ
นะคะวงเงินรวมก็คือ 80,247 ล้านบาทที่บอกไปตัวเลขนี้ก็ไม่น้อยนะคุณนินาต
ค่ะ เยอะเลัยค่ะ
วเลขเยอะแต่ว่า ทางเมื่อวานที่คุณสุพัฒนพงษ์ได้ออกมาแถลงข่าวร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็พยายามชี้แจงเต็มที่เลยว่าจะเอาเงิน
อืม
80,000 ล้านกว่านี้มาจากไหน
อืม
นะคะมาดูก่อนค่ะสำหรับกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนี่จะเป็นเงินกู้คุณนินาที่จะใช้ได้ประมาณสัก3เดือนคือ
ค่ะ
30,000 กว่าล้าน
อันนี้เต็ม steam เลยนะที่บอกว่า
39,520 ล้านก่อนหน้านี้เนี่ยคือขยับเพดานขึ้นไปแล้วสำหรับเงินกู้ไม่เกิน
ใช่ ใช่ค่ะ
40,000 ล้านขยับให้ลอยตัวไปเลยจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องของเพดาน
ใช่ อืมค่ะก็กู้ได้เลยทีนี้
มาดูค่ะ มาดูกองทุนประกันสังคมนะคะอันนี้เป็นเงินสมทบที่จะลดลงแน่นอนว่าตรงนี้ในส่วนของลดเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
ตัววงเงินเนี่ยมันจะถูกนำไปใช้จ่ายในคือว่าพอเราไม่ต้องจ่ายประกันสังคมแล้วเขาก็บอกว่าตัวเม็ดเงินเนี่ยมันจะไปช่วยเรื่องของระบบเศรษฐกิจได้มากยิ่งขึ้นก็อยู่ที่ประมาณสัก
ค่ะ อืม
35,000 กว่าล้านด้วยกัน
ใช่ค่ะแล้วก็ดึงจากสำนักงบประมาณนะคะ 3,740 ล้านบาท
อันนี้เป็นงบกลางฉุกเฉิน
งบกลางที่มาช่วยอยู่แล้วนะคะแล้วปตท.เข้ามาช่วยอุดหนุนอย่างเช่นก๊าซ NGV นะคะ 1,763 ล้านบาทรวมวงเงินเขาบอกว่านี่ค่ะที่เอามาใช้จ่าย 80,000 ล้านบาท สามารถดึงมาใช้ในส่วนนี้ได้นะคะในการช่วยเหลือ
กู้เพิ่มไหม กู้เพิ่มไหมเมื่อวาน <laughs> ก็เมื่อวาน
คือกู้เพิ่มอยู่แล้วแต่ว่าจะใช้แต่ละส่วนยังไงบ้างเพราะว่าที่ผ่านมาเขาบอกว่ากู้เพื่อเยียวยาแล้วก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่ายังไม่เห็นเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจเยอะแต่เยียวยาเยอะมาก
ไม่ เงินกู้เมื่อคราวที่แล้วที่กู้คุณนินาจำได้ไหม1ล้านล้านแล้วบวกอีก 500,000 ล้านเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมีทั้งกู้เพื่อเยียวยาและกู้เพื่อฟื้นฟูแต่สุดท้ายอ่ะปรากฏว่าไปดึงงบฟื้นฟูมาเพื่อเยียวยาหมดเลย
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ ค่ะ อืมเนี่ย
นั่นหมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยที่เมื่อวานเนี่ยเราได้นำเสนอไปว่าอดีต3รัฐมนตรีคลัง
ค่ะ
เสนอบอกว่ากู้ ยังไงก็ต้องกู้
กู้ได้
ได้เพราะว่ายังสามารถทำได้แต่คำถามก็คือกู้แล้วเนี่ยมันต้องมีแผนชัดเจน
ค่ะ ใช
กู้แล้วเนี่ยจะเอามาทำอะไรอย่างเงี้ยคุณนินาตรึงได้ประมาณสักช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง
่ ใช่ความจริงเนี่ยมีคนติงว่าเรื่องของมาตรการเนี่ยออกช้าด้วยคือมีเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกแล้วถ้าเกิดเป็นมาตรการเยียวยาเนี่ยความจริง action ได้เร็วกว่านี้ก็ได้เพราะว่ามัน
คุณนินาดูดิไปประชุมกันในหน่วยงาน1 สัปดาห์ประชุมวงเล็กอีก1 สัปดาห์ประชุมวงใหญ่อีก1สัปดาห์เสนอก่อน
ค่ะ นั่นน่ะ ค่ะ
แล้วก็อนุมัติอีก1สัปดาห์ใช้เวลาประมาณ1เดือนพอดี
ใช่ค่ะคือขั้นตอนข้าราชการเนี่ยเป็นทหารด้วยเหมือนกันมีคนบอกว่าถ้ามันลดขั้นตอนแล้วออก
4 เดือน
action ได้เร็วเนี่ยให้ประชาชนรู้สึกว่ามีปัญหาปุ๊บเงินถึงปั๊บเลยอันนี้มันจะช่วยเรื่องของ
ทันการใช่
mood and tone ในการใช้จ่ายแต่ถ้าเกิดเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจคุณไปคิดได้เลยแต่เยียวยาเนี่ยมันหน้างานมันทันทีได้ไหมแบบนี้นะคะก็ต้องบอกว่าฝากรัฐบาลไปแล้วกันให้ทำงานกระฉับกระเฉงกว่านี้แล้วกัน
ค่ะ ค่ะการบริหารงานในสภาวะที่ไม่ปกติ
นะคะ นี่
วิกฤตต้องใช้วิธีการที่ไม่ปกติเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่ปกติ ค่ะ